สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการครูปอชอบเล่าพอดแคสต์ ตอนที่แล้วเราเล่าเรื่อง เอ็ม อาร์ พี การวางแผนความต้องการวัสดุไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ฟังรีบไปฟังเลยนะครับ จะได้ไม่ตกขบวน เอาละวันนี้เราจะขยับไปอีกหนึ่งขั้นครับ จากการวางแผนมาสู่การควบคุมการทำงานหรือ Production Control พูดง่ายๆก็คือ ตอนแรกเราวางแผนสวยหรูแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่มีการควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามแผน สุดท้ายงานก็อาจจะเละเทะได้เหมือนกัน <laughs>
เอาล่ะ การควบคุมการผลิตแอนิเมชันมีหลักๆ อยู่ สาม เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราต้องโฟกัส หนึ่ง. การติดตามความก้าวหน้า progress tracking เหมือนอาจารย์เช็คชื่อในห้องเรียนครับ ต้องรู้ว่าใครทำถึงไหนแล้ว ในสายแอนิเมชันเรามักใช้ Production Board Trello Shotgun หรือ Notion แบ่งงานเป็นช็อต ซีน Task แล้วคอยอัปเดตว่าเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์ สอง. การควบคุมคุณภาพ Quality Control งานที่เสร็จแล้วต้องรีวิว ตรวจสอบว่าได้ตามมาตรฐานหรือยัง เช่น rig ตัวละครแขนขาเบี้ยวไหม motion ลื่นไหลหรือเปล่า render มี noise หรือไม่ ขั้นนี้เหมือนมีครูคุมสอบ คอยดูว่าเด็กทำข้อสอบถูกแน่ๆ สาม. การจัดการเวลาและทรัพยากร Time and Resource Management ตรงนี้คือของจริงครับ เพราะงานแอนิเมชันใช้ทรัพยากรหนักมาก โดยเฉพาะเวลาและเครื่อง render เทคนิคคือจัดคิว render ให้ดี เผื่อเวลาสำหรับแก้ไข และแบ่งทีมงานให้ทำงานคู่ขนานได้ ข้อดีของการควบคุม production นะครับ ก็คืองานเดินตามแผนไม่หลุด deadline ลดการแก้งานซ้ำซ้อน ทีมงานทำงานแบบเห็นเป้าหมายเดียวกัน ที่สำคัญครับ ช่วยให้เรายังมีเวลาไปกินกาแฟ ไม่ต้องนอนค้างสตูดิโอครับ <laughs> ฮ่าฮ่าสรุปเลยนะครับ Production Control ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือการดูแลงานให้เดินไปตามที่เราวางไว้ในแผน เอ็ม อาร์ พี นั่นแหละ เพียงแต่ต้องมีระบบ มีการติดตาม และมีคนรับผิดชอบชัดเจน และสำหรับ อี พี หน้า ครูปอจะพาไปคุยเรื่อง การวัดผลและการประเมินประสิทธิภาพงานแอนิเมชันว่าจะใช้เกณฑ์อะไรบ้างถึงจะรู้ว่า งานที่เราทำนั้นดีพอสำหรับส่งออกไปสู่สายตาผู้ชม อย่าลืมกดติดตามรายการครูปอชอบเล่าพอดแคสต์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ